คนต่อมาค่ะ วิภาวีดีคาบาเลสนะคะ
น้องเพชรครับ กองทัพอากาศ Life and Living by Net นะครับชลบุรี
เพชรนี่เป็นแชมป์จากการแข่งขันสนามแรกที่แม่จันค่ะ
ครับเมื่อวานลงคอร์สด้วยนะครับเมื่อวานลงคอร์สด้วย ก็ดูจะ น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะ
<laughs> ทานมะม่วงเข้าไปเยอะก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะ
อ๋อ
โอ้โหน้ำดอกไม้สีทองนี่น่าทานน่าดู
แล้วไปบวกกับข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะ
ฤดูกาลนี้นะคะ
เจ้าเพชรบอกว่าขอไว้ก่อนแล้วกันขอทานก่อนเถอะนะ นะครับเตรียมตัวนะครับ สำหรับ วิภาวีดีคาบาเลส
นักกีฬาพร้อม
นะ5 4
5 4 3
3 2 1 ไปสัญญาณครับผอ.พงเทพทับทิมไปแล้วครับไล่ให้ไปเลย
2 1 ไป
ดูนะฮะ ความกลัวนะครับไม่มีสะกดไม่ถูกนะครับสำหรับเจ้าเพชรคำว่ากลัวไม่มีนะครับคำว่ากลัวไม่มีเส้นทางธุรกันดารลำบากอย่างไรเจ้าเพชรไม่เคยกลัวลุยได้ตลอดนะครับ นี่ สาดลงมาได้เร็วนะครับแล้วก็เร็วมากด้วยนะครับ ส่งตัวบวกกับน้ำหนักตัวตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นแรงโน้มถ่วงอีก <laughs> แล้ว
ตกลงดีใช่ไหมคะการที่น้ำหนักเพิ่ม
ดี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 ฮะดีดี น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นทำให้แรงโน้มถ่วงนั้นลงขึ้นมาให้เร็วขึ้น
โอ้โห
นะครับ บวกกับฝีมือนะครับแล้วก็พละกำลังนั้นค่อนข้างที่จะดี คุณสุธาธนีครับแต่คนที่น่ากลัวมากกว่าเจ้าเพชรไล่หลังมาตอนนี้ก็คือสิริพัฒน์สอนชาติกำเนิดคนต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาดูเจ้าเดี๋ยวดูน้องเพชรก่อนเดี๋ยวมาค่อยมาดูไอซ์อีกทีหนึ่งนะครับ ฝีไม้ลายมือนั้นเขากำลังไล่หลังรุ่นพี่ขึ้นมา น้องเพชรเป็นรุ่นพี่ไอซ์เป็นรุ่นน้องนะครับตอนนี้กำลังเข้าทางลงยาวอยู่นะทางลงยาวอยู่ ทักษะของการประคองตัวนะครับการ balance รถ
ตรงนี้นี่แหละค่ะเริ่มมันนะคะเริ่มใส่กันเต็มที่ได้
นี่นะครับแล้วก็ซ้ายสาดเข้าไปเห็นไหมฮะสาดสวยนะครับ มาสู่อีกโค้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ทางตรงในระยะสุดท้าย50 เมตรอัดเข้ามาครับ อัดกันเข้าไป50 เมตรสุดท้ายมาดู drop นี้ปึ๊บเรียบร้อยครับเข้าเส้นชัยไปที่เรียบร้อยเวลา อีกสักครู่หนึ่งนะครับเวลาขึ้นมาแล้วหรือยัง
ก็ลุ้นค่ะอึดใจเดียวค่ะ
ลุ้นฮะเราเองเราก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน น้องเพชรนะครับวิภาวดี ดีคาบาเลสนะครับวิภาวีดีคาบาเลส มาดูภาพ replay ก่อนนะครับ ทักษะของการ balance ตัวนะครับ เข้ามาไม่มีกลัวนะครับ เท้านี่ไม่หลุดจากบันไดเลยนะครับ
โอ้ดีมากค่ะเวลา
128 ครับ
1นาที 28.83 วินาทีค่ะ
ครับ12883
เยี่ยมทีเดียวนะคะผลงานน้ำหนักนี่ช่วยได้นะคะ
เยี่ยมครับ แม่
สรุปแล้วเป็นข้อแนะนำใช่ไหมคะพี่เอก
ไม่
ให้นักกีฬาไปเพิ่มน้ำหนักมา
อันนี้อยู่ที่ดุลพินิจนะครับ
<laughs>
ต้องขอว่าอยู่ที่ดุลพินิจนะครับ นี่สีหน้าของน้องเพชรครับวิภาวีดีคาบาเลสเป็นไงฮะ
เป็นเทคนิคส่วนตัวเลยนะคะเพิ่มน้ำหนัก
เทคนิค เพิ่มน้ำหนักแล้วก็ใช้แรง